โอเค Hell yeah get something Detroit in my style นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผม Distortion นะฮะ แล้วก็มาอยู่ในเกม Dead Island Riptide นะฮะ Riptide อันนี้ภาคใหม่นะฮะ ไม่เชิงว่าเป็นภาค2นะ เป็นเหมือนกับคล้ายๆว่าเป็นภาคต่อจากภาคที่แล้วนะฮะ เป็นภาคเสริมนั่นแหละนะฮะ ยังไม่เชิงว่าเป็นภาคหลัก มันกำกวมนะภาคนี้แต่ว่ามันไม่ใช่ภาค2นะฮะเขาบอกมาอย่างนั้นนะครับ โอเค หายหน้าหายตาไปนาน ผมไม่ได้ cast เกมอะไรเลยช่วงนี้นะฮะ ก็ทั้ง Resident Evil ทั้ง I Am Alive <laughs> ดองไว้เต็มเลยนะฮะ เดี๋ยวยังไงก็จะ cast แน่นอนครับ แต่วันนี้ผมจะขอนำเสนอเกมนี้ก่อนนะฮะ ก็อาจจะ มีแววว่าอาจจะ cast <laughs> ถ้าอยากให้ cast ก็บอกแล้วกันนะฮะ ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ว่าอยากให้ cast หรือเปล่า โอเค เดี๋ยววันนี้ จะพามาดูเกมนี้กันนะฮะ เกมนี้ผม มีคนซื้อมาให้นะครับ คือ pre-order มาให้เลยแบบโอ้โห ผมปลื้มมากนะครับ ก็ขอบคุณน้องปอนนะฮะ น้องปอนเขาซื้อมาให้ผมนะครับ โอเค ตอนนี้ <laughs> ผมเล่นไว้3ตัวนะฮะ2ตัวข้างบนเนี่ย ผม import ID มานะฮะ ก็เลยเลเวลสูง คือ สำหรับใครที่มีภาคที่แล้วเนี่ย มันจะสบายเลยครับ ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาเก็บเวลใหม่นะฮะ ส่วนตัวนี้เนี่ย <laughs> อันนี้เป็นตัวละครใหม่นะก็ต้องเก็บเวลใหม่นะครับ แต่ภาคนี้มันดีหน่อย เพราะว่าเลเวลมันฟรีมาให้ มันฟรีมาให้เลย 15 เลเวลนะโอเค แล้วให้มาดูตัวละครนะฮะ อันนี้ก็คือตัวใหม่ที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับ ชื่อจอห์นนะฮะ ชื่อจอห์นชาวไร่ <laughs> ไม่ใช่ แม่จอห์นชาวไร่นี่เป็นตัวละครที่ ถนัดในการใช้อาวุธประเภทสนับมือนะครับ อาจจะสังเกตนะ ที่มือเขาจะเป็นแบบกรงเล็บวูล์ฟเวอรีน <laughs> เอาไว้เกี่ยวข้าวนะครับ ตามไร่ที่เขาบอกนะ <laughs> ไม่ใช่ โอเค ก็ skill ของ จอห์นนะครับ ก็จะเน้นไปที่การโจมตีแบบระยะประชิด ซะส่วนใหญ่นะครับ ซึ่ง ผมได้ลองเล่นคร่าวๆก็คือจอห์นเนี่ยเขาจะมีความสามารถในการใช้ ท่าหมัดมวยค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษนะครับ ไม่เหมือนตัวอื่นนะฮะตัวอื่นนี่ก็จะเน้นการใช้อาวุธของแต่ละคนไปนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยจะเน้นการต่อสู้แบบ หมัดมวยนะฮะ ก็ น่าสนใจทีเดียวนะครับตัวนี้ เล่นง่ายด้วยผมบอกได้เลยนะครับก็นอกจากพวกอาวุธสนับมือเนี่ยก็ รู้สึกจะมี skill เสริมเกี่ยวกับพวกอาวุธ อื่นๆด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนึงอ่ะเราข้ามมาที่ตัวนี้ตัวสี่ตัวที่เหลือเนี่ยก็คือตัวละครจากภาคที่แล้วนะครับก็คงรู้กันนะฮะ โอเคโลแกนก็ เป็นสายขว้างมีดขว้างปลานะครับ ขว้างระยะไกลอันนี้ก็รู้กันนะฮะ skill พิเศษก็จะเป็น skill บูมเมอแรงนะครับ คือขว้างไปแล้วเนี่ยอาวุธจะดีดกลับมาหาเจ้าตัวเองนะครับโดยไม่ต้องไปเก็บนะฮะซึ่งโอกาสติดบูมเมอแรง 50% 50 50 สูงสุดนะฮะสูงสุด 50% โอเคต่อไป อีกอย่างหนึ่งโลแกนจะมีความสามารถอีกอย่างหนึ่งคือพอเขากินเหล้าเนี่ยเขาจะสามารถฮิวเลือดให้ตัวเองแล้วก็สร้าง damage ได้สูงกว่าคนอื่นนะฮะเป็นคนขี้เหล้านี่เองนะฮะ โอเคเพอร์น่าเป็นตำรวจฮะเป็นตำรวจ ถนัดในการใช้อาวุธปืนเป็นพิเศษนะครับฉะนั้น คนที่เล่นเพอร์น่าเนี่ย ท้ายๆเกมคุณใช้ปืนได้สบายเลยเพราะว่าเธอจะเป็นคนที่เก็บ เธอจะเป็นคนที่มีกระสุนสำรองเยอะกว่าคนอื่นนะฮะแล้วก็ มี skill ที่ support กับการใช้อาวุธปืนด้วยนะครับ โอเค ไอตัวนี้เขาตกลงเขาเรียกว่าอะไรครับเรียกว่าเซียนหรือชิน <laughs> คนนี้เป็น ผู้หญิงชาวจีนนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าตกลงแล้วในเรื่องนี้เธอเป็น มันเขียนว่า Chinese Special Force แสดงว่าเธอน่าจะเป็น สายลับหรืออะไรสักอย่าง CSI หรืออะไร <laughs> ครับก็ ผมเรียกชินแล้วกันนะฮะก็เธอจะถนัดพวกอาวุธของมีคมเป็นพิเศษนะครับ พวก มีดสั้นมีดยาวดาบพวกนี้นะฮะของมีคมทุกประเภทนะครับ แล้วก็รู้สึกจะมีท่าพิเศษด้วยนะครับคือเธอสามารถแทงข้างหลังและสร้าง damage ได้มากกว่า คนอื่นนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เธอสามารถสร้างเอฟเฟกต์ในการโจมตีได้คือ สามารถสร้างผลให้ zombie เนี่ยตกเลือดได้นะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย พอ skill สูงๆเนี่ยจะตกเลือดทุกตัวครับแล้วก็ฆ่า zombie ได้ โหดมาก <laughs> น่าโอเคต่อไปตัวนี้ครับ แซมบี้นะฮะแซมบี้เป็นนักร้องชาวอเมริกันนะฮะเขามีความสามารถในการใช้อาวุธประเภททุบตีนะฮะพวกค้อนพวกไม้เบสบอลของหนักๆนะฮะ ก็ต้องตัวนี้เลยครับตัวนี้มีความสามารถอีกอย่างหนึ่งคือ แซมบี้สามารถ heal เลือด regen เลือดให้ตัวเองได้นะครับคือ ถ้าช่วงหนึ่งที่ว่าเลือดมันลดเยอะๆเนี่ยมัน ถ้าเรา อยู่เฉยๆหรือว่าเดินไปเรื่อยๆไม่เจอ ฝูง zombie มาตีเราอย่างเงี้ยเลือดมันก็จะค่อยๆขึ้นทีละนิดทีละนิดนะ ซึ่งก็ขี้โกงพอสมควร <laughs> นะ ก็เล่นตัวนี้ผมแนะนำว่าให้เน้นของหนักไว้ก่อนนะครับเน้น force เยอะๆนะฮะเพราะว่ามันจะมีผลกับการโจมตี ที่หนักหน่วงมากนะครับแซมบีเนี่ยยิ่งใช้ของหนักมันของ damage ยิ่งทวีคูณนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยว ผม จะเอาตัวละครนี้มาเล่น sample ให้ดูนะฮะคร่าวๆนะครับ อาจจะยังไม่ได้ปูในเรื่อง นะฮะเดี๋ยวถ้าอยากให้ cast ไงก็บอกแล้วกันนะ <laughs> โอเคครับตอนนี้เรามาอยู่ในแคมป์หลบภัยนะซึ่งอันนี้จะเป็นแคมป์แรกที่ เราจะ หลบอยู่ในช่วงแรกของเกมนะฮะ <laughs> ก็นะฮะก็ จะเห็นนะครับ
If you need more weapons, just let me know.
มีเพื่อนร่วมทางของเราครบทุกตัวนะครับ ไม่เหมือนภาคที่แล้วภาคที่แล้วนี่คือเล่นตัวไหนตัวนั้นเราจะไม่เห็นเพื่อนร่วมทางอยู่ในแคมป์เลยนะ <laughs> นี่แซมบีเดินหน่อยๆหน่อยๆนะฮะดึงก็จะ เดิน หน้า
God damn it. I'm stuck on another island.
โอเคครับ จริงภาคนี้ก็ คือตัวระบบเกมเนี่ย engine เหมือน เดิม
You're on your way to Halai for a boat?
ระบบการ เล่นตัวเกมก็เหมือนเดิมครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรครับเพิ่มรายละเอียด
It's just that the
นู่นนี่นั่นเข้าไปบ้างนะครับอย่างเช่นในเนี้ยถ้าเป็นในนี้ก็คือจะเป็นพวก main quest กับ side quest ก็มีเหมือนภาคที่แล้วฮะ โอเคต่อไปก็ Inventory ภาคนี้เนี่ยปรับปรุงมาดีขึ้นครับ ก็ ภาคนี้นะมันจะแยกของที่เป็นประเภทของปลาด้วยนะครับของปลาก็เป็นจำพวกระเบิดพวกมีดปลาอย่างเงี้ยนะฮะมันจะแยกมันจะไม่มาปนกับ Inventory ข้างบนนี่นะฮะฉะนั้น ภาคนี้เนี่ย ระเบิดเนี่ยเก็บได้ไม่จำกัด <laughs> เก็บได้เยอะเลยครับคือยิ่งท้ายๆเกมเนี่ยถ้าคุณเก็บมากๆมากๆเข้าเนี่ยมันจะแบบโอ้โหมันจะล้นหลามมากอะแบบใช้ไม่หมดนะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวดูเพิ่มเติม skill นะฮะ skill ตอนนี้มันจะมีตัวนี้เพิ่มเข้ามาครับเป็นรูปเขาควาย คา <laughs> ราบาว <laughs> เป็น skill charge นะครับสำหรับ ก็คือวิ่งโจมตีนะครับ วิ่งแล้วก็โจมตี attack ผมจำไม่ได้ว่าในคีย์บอร์ดมันกดอะไรเดี๋ยวผมแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวกูเช็คก่อนนะฮะ Option นะครับ ปกติเล่นจอยนะครับ ก็เลยมันจะขึ้นปุ่มเป็นปุ่มจอยอย่างที่เห็นเนี่ยแหละฮะ control อยู่ไหนวะ control อยู่นี่อ่ะ โอเค confirm yes ไหนวะ <laughs> ไอชิบหาย confirm อ่ะโอเคตอนนี้เล่นคีย์บอร์ดแล้วฮะ เดินแปลกๆวะเนี่ย อ่ะ โอเค skill มันอันไหนวะ Inventory อ่ะโอเค ก็ เดี๋ยวผมดู skill ก่อนนะ วิว อ๋อ วิ่งแล้วกด R นะครับ วิ่งแล้วกด R เดี๋ยวผมจะลองวิ่งดูนะ ฮึ
You need to find that fishing village.
ไม่วิ่งว่ะ อ๋อ วิ่งแล้วกำ มันแหลกๆนะพอเล่นคีย์บอร์ด นี่มันจะเป็นท่าอย่างนี้ครับ อย่างนี้นะฟรึบซึ่งมันใช้ได้กับทุกอาวุธนะครับ แล้วก็มีทุกตัวละครนะฮะ ซึ่งผลของท่านี้เนี่ยจะทำให้ zombie เนี่ยกระเด็นแล้วก็ล้มลงนะครับ มีติดไฟฟ้าด้วยเล็กน้อย <laughs> ไม่รู้เอาไฟฟ้ามาจากไหนนะฮะ โอเค เดี๋ยวปรับปุ่มแป๊บนะ มันไม่ชินนะ ไม่ค่อยถนัดกับการใช้คีย์บอร์ดสักเท่าไหร่ มันไม่ลื่นนะ โอเคฮะ
You're on your way to Hawaii for a boat.
จึ๊บขอเก็บพวกนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยว ตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้นะฮะทีมนะครับ อันนี้เป็น โหมดที่เพิ่มเข้ามานะฮะ ทีมเนี่ยมันจะมี quest ของเพื่อนร่วมทางครับ นะฮะมันจะมี quest ของเพื่อนร่วมทางให้เราทำนะครับ ซึ่งมี เพื่อนร่วมทางเนี่ยมันจะมีขึ้นว่า new quest available นะฮะ available อย่างเงี้ยนะฮะพอเรากดไปแล้วเนี่ยมันจะให้เรา รับภารกิจนะครับ ซึ่งเราก็กดรับอย่างนี้นะฮะ บางตัวเนี่ยมันจะให้ บางตัวนี้ก็ไม่มีรางวัลนะครับ มีแต่ค่าประสบการณ์ให้นะครับ บางตัวเนี่ยก็มีรางวัลเป็นพวกระเบิดเนี่ยอย่างนี้ แซมบี เรารับสมมุติรับ ภารกิจของแซมบีมานะฮะไอแซมบีหาย เนี่ยเราก็ต้องไปหาของให้แซมบีนะฮะ พอเราหาของให้แซมบีเสร็จเนี่ยแซมบีก็จะให้รางวัลเป็นระเบิดนะครับพร้อมกับค่าประสบการณ์นะฮะก็มันก็ดีไปอีกแบบนึงนะฮะ ซึ่งquest ของเพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็จะเป็นของแบบที่หานำทางนี่แหละฮะไม่ใช่ไม่ quest หลักอะไรนะ ซึ่ง ถ้ามีเวลาเนี่ยก็ลองมาทำ quest แบบเพื่อนร่วมทางดูบ้างก็ได้นะ ครับ
Place looks halfway defensible.
ของส่วนใหญ่ก็จะเป็นระเบิดเนี่ย เป็นระเบิดเป็น ระเบิดควันระเบิด พิษระเบิดนู่นนี่นั่นเยอะอะเยอะเยอะเยอะโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะข้ามไปที่ อีกช็อตหนึ่งนะฮะ โอเค <laughs> ลุยสนามอ่ะตัวนี้มีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งนะฮะ โอ้เดี๋ยว ให้กูตั้งก่อนให้มันหายกระตุกก่อน ทีปิว โอ้ตอนอัดนี่มันก็ใช้ได้เลยนะกระตุก โอ้โหปิวปิว ไอตัวนี้นะมันมีความสามารถในการถีบฮะ เดี๋ยวอธิบายนิดนึงตัวอันนี้คือตัวที่ผมเล่นนี่คือจอนนะฮะจอนมีความสามารถในการต่อสู้ระยะประชิดอย่างที่ผมบอกนะฮะ โอ เคนะฮะก็ รู้สึกมันจะมีท่า หลักๆที่จะอัพเนี่ยผมจะอัพอันนี้นะครับ3อันนี้อย่างละอันก่อนนะฮะแล้วก็ เน้นอันนี้เป็นหลักเพราะว่า เขาเน้นโจมตีระยะประชิดใช่ไหมฮะ ต่อสู้ด้วยมือเปล่าก็จะเป็นพวกมือเปล่ากับสนับมือเนี่ยฮะ แล้วก็ Critical Attack Chance in case 5% นะฮะ เพิ่มพลังในการโจมตี ในการถีบนะฮะ ในการใช้ลูกถีบนะแล้วก็อันนี้ บวก damage ด้วยมือเปล่า 5% เพิ่ม critical อีก 2% นะฮะลด stamina ลงอีก 5% นะฮะประหยัด stamina ลงไปอีกนิดนึงนะฮะแล้วก็ ความหนักหน่วงในการโจมตีด้วยมือเปล่าเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 10% นะโอเคประมาณนี้นะฮะ ตะกี้ผมได้อัปเกรดมานี่ว่าเดี๋ยวลองก่อน เดี๋ยวนะ อัพอะไรดีวะครับ <laughs> ผมจะเน้น combat เป็นหลักก่อนนะฮะ อัพ combat อัพพวกนี้ไว้นะฮะ สำหรับจอนะฮะก็ดูตามนี้แล้วกันนะฮะแล้วก็ลองดูนะครับ ส่วนอันนี้เราอัพไว้ตั้งแต่อันนี้ผมจะอัพไว้ตั้งแต่ต้นเกมเลยครับ3อันเนี้ย3อันเนี้ยอัพให้เต็มเลยครับเฉพาะ3อันนี้นะ3อันแรกนะครับตรงนี้ยังไม่ต้องอัพก็ได้อัพทีหลังก็ได้แล้วแต่นะ แล้วก็อัพอันนี้ไว้อันนึงนะครับเป็นถ้าไม่ตายครับ ที่เหลือก็มันเน้นที่ combat เป็นหลักก่อนนะฮะเอาให้เต็มเลยนะเอาให้สุดสุด ตรงนี้เลยนะฮะมันจะได้ เขาเรียกว่าไงมันจะได้ ต่อสู้ได้คล่องตัวขึ้นนะครับ โอเคเราเจอกล่องโอ้ระเบิดพิษนะฮะ รู้สึกเราจะมาตรงแม่น้ำ หวีดร้องซะ โอ้โห ซุ่มซุ่มดุมดุมอยู่ตรงพุ่มไม้ต่อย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  ปึ๊บ เยี่ยม เดี๋ยวนะครับ เก็บ ดื้อดื้อ ไอ้อ้วนนี่เราเจอตั้งแต่
Bloody thing.
ต้นเกมนะ โอ้ยต้องโจมตีมันจากข้างหลังอะ มึง กูคิดผิดแล้วเล่นกับมึงด้วยมือเปล่านะ <laughs> เดี๋ยวเอากระบองก่อนใช่ไหม ให้มันเลือดจกยางออก โอ้ stamina หมดครับโทษแรกๆก็ลำบากหน่อย <laughs> stamina เปลืองมากอะ แล้วเดี๋ยวหลังๆก็สบายเอง โอ้ชิบหายแล้วครับ ฮีวันเดี๋ยวจะตายเดี๋ยวจะตายโดยใช้เรื่อง โอ้อย่าไปอยู่ข้างหน้ามันนะไม่ปลอดภัยอ่ะไอ้เฮียนี่มันก็ นาน <laughs> ไอ้ห่ำ มึงอ้วกใส่กู ไอ้เฮีย ไม่ได้เราจะไม่ยอมไอ้อ้วนเนี่ย
Can't be far.
เมื่อกี้มันผิดจังหวะไปหน่อยเฮียแม่งยืนบล็อกอยู่ข้างตรงต้นไม้โอเคโอ้เย้ได้อาวุธสีเขียวนะฮะได้ไม้เบสบอลมา แค่สีเขียวนี่ก็หาลำบากแล้ว ถ้าคุณได้สีฟ้าสีม่วงสีส้มเนี่ยเก็บไว้เลยครับอย่าขายนะ <laughs> พยายามเก็บเอาไว้นะครับ ของดีครับ สีส้มนี่จะเป็นอาวุธที่มีคุณภาพที่สุดนะครับ ลองมาก็สีม่วงครับ ลองจากสีม่วงก็เป็นสีฟ้า โอ้โห infect วิ่งมา infect วิ่งมา โอ้โดนตีครับโดนตีโดนโอ้เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ค่อยค่อยคุยกันนะฮะ โอ้ สาวสาวสาวนี่เขามันต้องสาวอย่างนี้ ชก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  เดี๋ยว ตั้งหลักแป๊บ จะเป็นลูกทิพย์มหาปลัยโอ้ อ้าว โอ้ ลูกถีบมหาปลัยนะ ศอกมหาปลัยนะ ปึ๊บตะกี้เป็นท่าชาร์จครับ ท่าชาร์จที่ผมบอกไปเมื่อตอนแรกนะมันจะวิ่งวิ่งแล้วก็อ้าวเฮียแป๊ก วิ่งก็ตีอย่างนี้ครับ ปึ๊บ โอเค ทำเป็ด มันเหมือนจะให้หาของเลยนี่ ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวผมจะเหินไปหาแล้วนะครับท่านผู้ชมไอ้ยา บุช เฮียทะลุกงเลยเอาดินดิน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ปั๊บอ่ะอย่าแปกแปกแปก แปก มันช่างแม่งเนี่ย ถีบนำครับถีบนำ โอ้ยเฮีย โซไซโด ไอ้เฮียนี่แนะนำว่าให้ปาบ จริงๆจะเดินเข้าไปใกล้ๆมันแล้วให้มันระเบิดเองก็ได้นะครับแต่ว่า มันจะเสีย EXP โดยเปล่าประโยชน์นะ ไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์ ปึ๊บเก็บของตามรายทางนี่ไม่ใช่นะ เปิดประตู อันตอนนี้ผมทำ side quest อยู่นะฮะ ตามที่เห็น มันให้ไปไหนวะ อ๋อให้หาของข้างหลัง ปึ๊บปึ๊บ โอเคเดี๋ยวขอตัดฉากนี้หน่อยนะฮะ อากาศยามเช้าแสนสดใสนะขับรถชิวๆนะ แล้วก็โอ้โทษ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 กรรมไม่ได้ตั้งใจ อ๋อ เออนะไม่เอาไม่เอาเรา ขับเราต้องขับนิ่งๆครับขับนิ่งๆขับดีๆครับอย่าสายไปสายมาแบบนี้ครับกูมึนนะ โอ้จุก จุก ใครมันมานอนอะไรท่านี้วะ ชกชกชก ปล่อยขา เออ โอเคตะกี้ไปรับ side quest มาใช่ไหมแล้วก็กลับไปที่ quest ที่เราไปรับมานะ อ้าว กูอยู่ไหน เอาเฮ้ย อ๋อ ยืนบนต่อครับท่านผู้ชม เอ้าเหี้ย ดีมาก ดีนะมีบันไดให้กูขึ้น แหมวิ่งเหมือนจะพ้นแต่ไม่พ้น
I heard Harlow told you to check out Halai to try and... You're on your way to Halai for a boat?
โอ้โหโอ้โหนี่เรารับ quest จากคนนี้มาครับ เลเวลขึ้นเลยที เดียว
On our way to improve our defenses.
Lightning Mod นะ mod ผสมของ
Can't give up.
แดกเป๊ปซี่ก่อนโอเคครับท่านผู้ชมครับก็เดี๋ยวผมจบคร่าวๆไว้เท่านี้ก่อนนะฮะก็ ถ้าอยากให้เล่นไงก็บอกแล้วกัน <laughs> ก็อยากเล่นเหมือนกันนะ จะกินยาแบบ แงบ บ๊ายบาย